ฮัลโหลเฟิร์นอยู่ไหนแล้วอะพี่กำลังเข้าไปเซ็ตงานให้ลูกค้าแล้วนะ
พี่เจนวันนี้เฟิร์นลาค่ะ
อ่ะวันนี้ลาเหรอ
ค่ะ
โอเคจ้ะ ฮัลโหลท็อป
ฮัลโหลเจน
เออเจนไปไม่ได้แล้วอะพอดีติด set up งานด่วนให้ลูกค้าแล้วเฟิร์นก็ลาด้วย
โอเค ไม่เป็นไร
อืม เอาแค่นี้ก่อนนะ ฮัลโหลค่ะถึงแล้วค่ะ ค่ะ ดอกไม้จะมาส่งหรือยังคะ ฮัลโหลท็อป
ฮัลโหลเจน
วันนี้เจนอาจจะกลับดึกหน่อยนะ พอดีต้องไปซื้อของให้ลูกค้าเพิ่มอ่ะ เจนขอโทษนะช่วงนี้เจนยุ่งอ่ะผิดนัดท็อปตลอดเลย
เจน พอดีตอนนี้ท็อปไม่ค่อยสะดวกคุยเลยอะ แค่นี้ก่อนนะ
เอาโอเคโอเค
โทษทีนะ เป็นไงบ้างอะ อ๋อ อืม แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
โอ้ วันนี้เจนเหนื่อยมากเลยอ่ะ ขอบคุณท็อปนะที่มาขับรถให้เจนอ่ะแถมยังไปงานลูกค้ากับเจนอีก งานนี้นะทั้งเร่งเฟิร์นก็มาลา แล้วแถมเขายังไม่รู้เลยนะว่าลูกค้าชื่ออะไร ท็อปยิ้มหน่อยเร็ว ที่รัก ทำไมเธอจึงไม่ยอมหายโกรธ โอ้ที่รัก ทำไมเธอจึงไม่ยอมหายโกรธ
ไม่ตลกเลยนะเจน
เจนขอโทษนะ ช่วงนี้เจนไม่มีเวลาให้ท็อปเลยอะ บางที เจนอาจจะไม่ใช่แฟนที่สมบูรณ์แบบสำหรับท็อปก็ได้นะ
บางทีคนเรา ก็ไม่สมบูรณ์แบบหรอก แต่ถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตกับใครสักคนน่ะ เราก็ต้องกล้า ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายไม่ใช่เหรอ ท็อปกล้าที่จะใช้ชีวิตกับเจนนะ แล้วเจนล่ะ กล้าหรือเปล่า ครับเฟิร์น ผมท็อปเจ้าของงานครับ ผมพร้อมแล้ว แต่งงานกับผมนะ